สำหรับรองอันดับสองของน้องแต่แต่เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สูงค่อนข้างจะเกินจริง ด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เราเห็นถึงความกดดัน และความพยายามที่จะต้องอยู่ในเกมการแข่งขัน แล้วก็โดยเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด สิบเจ็ด กว่าๆเราก็เลยคิดว่าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่ามาเกินด้วยซ้ำแต่เราก็ยินดีที่จะให้รองอันดับสอง
Is Miss Grand Myanmar!
Just because of me, not only for me, all of my country, all of the people from my country, they all hope for this crown and they all uh, fighting together. It's like in the in this competition, the representative of Myanmar is only me, but everyone is fighting.
ว่าเอาจากคุณภาพการประกวดก่อน สำหรับรองอันดับสองของน้องแต่แต่เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สูงค่อนข้างจะเกินจริง ด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เราเห็นถึงความกดดัน และความพยายามที่จะต้องอยู่ในเกมการแข่งขัน แล้วก็โดยเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด สิบเจ็ด กว่าๆเราก็เลยคิดว่าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่ามาเกินด้วยซ้ำแต่เราก็ยินดีที่จะให้รองอันดับสอง นะครับซึ่งในวันนั้นก็ตอบคำถามได้ไม่ดีเท่าที่ควรต้องยอมรับนะครับว่าคำถามไม่มีใครรู้เลยผมสาบานได้ เพราะว่าโดยปกติจะมีการไกด์คำถามนิดนึงตอนประกาศห้าคนเสร็จแล้วจะออกเบรกใหม่จะเดินขึ้นไปจากข้างหน้าทุกคนคงจำได้เพื่อจะบอกไกด์คำถามลักษณะให้มันจะได้ไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเบรกนี้ในปีนี้เนี่ยเราไม่ได้เบรก พอเข้ารอบปั๊บถามเลย ก็ยังหันมาคุยกับผู้ช่วยว่า เอาลืมไปว่ามันต้องถามเลย ถ้าเราจะไกด์เราต้องไกด์ตั้งแต่สิบคน เอาไม่เป็นไรก็ถือว่า free form ไปว่าสดจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องก็ไปตอบคำถาม ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเลือกตอบได้ แต่ว่าการตอบคำถามของน้องมันใกล้เคียงกับเวทีเวทีหนึ่งเนี่ย น้องอ่ะอาจจะแบบมีความระมัดระวังน้อยไปหน่อย ซึ่งก็อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นคำตอบที่น่าสนใจนัก นะครับ เพราะฉะนั้นผม happy นะที่จะให้น้องอ่าอยู่รองอันดับสอง
สิ่งที่น้องไปถึงอันดับหนึ่งไม่ได้เพราะอะไรคะ
นะครับ เออสู้เขาไม่ได้ฮะ ก็คือน้องไม่มีคุณภาพพอที่จะเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยความที่ สิ่งหนึ่งที่ มีความชัดเจนตลอดการแข่งขันก็คือน้องไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย นะครับ น้องอามีเฉพาะตัวมานะฮะ body beauty แต่น้องเนี่ย ผมว่าน้องมีมี brain นะ แต่น้องไม่ได้ใช้ brain ของตัวเอง ตลอดการแข่งขันเนี่ยเป็นคนเดียวซึ่งผมก็รู้สึกลำบากใจมาก ซึ่ง เอ็ม ดี เนี่ย จะไปอยู่ด้วยในโรงแรมทุกที่ แล้วไม่ได้อยู่ด้วยคนเดียวมีทีมงานอยู่ด้วย ซึ่งเราก็ห้ามไม่ได้ แล้วก็ดึงน้องไป brief ทุกวัน แล้วก็ดึงน้องไปแต่งหน้าทำผมทุกวัน
อันนี้เป็น
นะครับ ทุกๆอย่างตลอดเวลาจนน้องไม่เป็นตัวของตัวเอง
อันนี้เป็นปกติของการ เคยเคยมีส่วนร่วมไหมคะสำหรับการประกวด
โดยปกติแล้วเนี่ยเราอะแรก ๆ เราไม่อนุโลมให้แต่หลังๆเนี่ยเราก็หย่อนให้นิดหน่อย เพราะเราถือว่าน้องๆหลาย ๆ คนเนี่ยทำงานหนัก อาจจะไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาแบบแต่งหน้าไดผมด้วยตัวเอง ก็พยายามประคับประคองสถานการณ์แต่ว่าเมียนมาเป็นประเทศที่เยอะที่สุดสำหรับในปีนี้คือทุกอย่างเหมือนกับน้องมาเล่นลิเกให้เราดูอะถึงเวลาก็จะต้องมีคน grooming มีคนแต่งตัว มีคนเอาของใส่กระเป๋านะฮะเล็กแล้วก็ลากไปส่งหน้าลิฟต์ อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือน robot อะซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ยังไงน้องก็ไม่สามารถจะได้ที่หนึ่งได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจะทำงานกับคนที่ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ แล้วน้องจะเดินทางไปต่างประเทศได้ยังไง
ที่ทำให้เขามั่นใจว่าเขาจะได้ตำแหน่งสูงกว่านี้
ผมว่าน้องเองอ่ะผมว่าน้องเองถูกหลอกมาตลอด
เขาถึงได้อกหักหนักขนาดนี้
ถูกหลอก ถูกบิวถูก promise ถูกให้สัญญา อันนี้ผมไม่รู้จริงหรือเท็จ ผมคิด เองนะ ว่า ครอบครัวน้องผู้หญิงก็รวยอยู่นะ นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องหลังเนี่ย มันมีเรื่องเอ่อการเงิน อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วคนแบบนี้อาจจะไปสัญญา นะฮะกับครอบครัว หรือกับ วี ไอ พี บางคน นะฮะที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวในการเอาเงินก้อนโตมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้อยากเช็ค นะฮะและโดยการันตีว่าเขา control รางวัลที่หนึ่งแน่นอน นะฮะเป็นเป็นการ exchange กันหรือเปล่า มันถึงกลายเป็นเรื่องระเบิดขนาดนี้ แล้วเด็กคงจะมั่นใจว่า ไอ้ที่มาประกวดเนี่ยมันคือการแสดงแต่สุดท้ายอะมงตั้งแต่ยังไม่มาแล้ว ผมกลัวว่าเขาจะฝังชิปแบบนี้ในเด็กด้วย แล้วอะเด็กอาจจะแบบหรือคนอาจจะเห็นสถานการณ์ที่เขาไปเฟกอะ แล้วอาจจะได้มาซึ่งเงินอาจจะนะผมไม่ได้บอกเขาจะได้ แล้วทุกคนก็รู้ว่าโอเคฉันจ่ายเงิน ซื้อ เป็ดปักกิ่งเดี๋ยวฉันก็ได้กินเป็ดปักกิ่งแล้วฉันก็จ่ายไปแล้วอ่ะฉันก็รู้ว่าฉันต้องได้กินอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะ
คือก่อนก่อนก่อนวันรอบ final ค่ะพี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์ก่อนก่อนงานว่าได้ top ห้าแล้วในใจแต่ว่าได้มาแค่สามคนอีกสองคนยังไม่ได้ทีเนี้ยน้องคนมิสแกรนด์เมียนมาก็อยู่ในสามคนอีกสองคน
อะไรนะฮะ
หมายถึงว่าก่อนที่พี่ณวัฒน์ก่อนวันประกวดพี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์ว่า
วันรอบตัดสินก่อนที่ final
มี top สามมี แล้ว
มี top
อ่าโอเค
ห้าในใจแล้วสามคนได้แล้วแต่สองคนยังขอดูก่อน
สามคนนี้ก็คือเมียนมา อ่าอินเดียแล้วก็ฟิลิปปินส์
ที่อยู่ในใจเราตอน
มีอยู่ในใจเมียนมาเนี่ยให้เพราะว่า ให้เพราะว่ากึ่งสงสาร จริงๆอยู่ top สิบก็ได้นะฮะไม่ได้แปลกนะฮะแต่ว่าสงสารเจ้าตัวเขาผมมองไปในผู้หญิงมากกว่าผมไม่ได้มองไปคนที่เป็น conductor อยู่ข้างหลังที่คอยแบบทำทุกอย่าง คือผมว่ามันมันเป็นภาพที่อุบาทอะไปทั่วโลกมันไม่ดีอะภาพที่อยู่ๆอะคุณเอามงกุฎออกจากหัว นะฮะเอาสายสะพายออก แล้วคุณใช้การอุ้มอะ การอุ้มมันมีไม่กี่ประเทศในโลกนะที่เขาใช้กันนะ นะฮะมันไม่ซีวิไลเลยอ่ะแล้วมันการเป็นการละเมิดอ่ะ นะครับคุณต้องให้สิทธิ์เพราะว่าน้องก็อายุเกินสิบเจ็ดแล้วคุณต้องให้สิทธิ์เขาตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเขาอยากทำอะไรหรือไม่อยากทำอะไร คุณทำแทนเขาหมดจนถึงทุกวันนี้คุณบอกว่าไม่รับตำแหน่ง เลิกลาไม่เอาถอนตัวผมยังไม่เห็นน้องพูดสักคำหนึ่งอะนะฮะมีแต่เขาพูดเหมือนเขาประกวดเอง นะฮะถ้าเขาจะประกวดเองก็คือไม่ได้มงกุฎมิสแกรนด์หรอกได้สิบแปดมงกุฎมากกว่า
คือพฤติกรรม พฤติกรรมที่เขาเอามงกุฎออกจากหัวเหมือนเหมือนจะทุ่มลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ณวัฒน์
กระชาก
เออเขาไม่ได้ทุ่มเพียงแต่ว่าเขาคงโมโหมาก
เออ
นะฮะแล้วเขาก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ผมก็เป็นห่วงนะครับตอนนี้น้องอยู่ในการควบคุมของเขาแบบทุกเวลา ผมได้มีการติดต่อไปแล้วเมื่อเช้าผมก็พยายามจะจะติดต่อว่าจะติดต่อยังไง นะครับแต่ทุกครั้งเขาไม่ให้น้องรับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ให้น้องเกี่ยวข้องกับใครยกเว้นถ้าจะทำอะไรเขาอยู่ด้วยตลอด